ฉันมีแค่แม่ ครอบครัวเรามีกันแค่สองคน นี่แม่ ส่วนนี่พ่อ และคนข้างๆ คือฉันเอง ไหมทอง ทำไมทุกอย่างถึงเปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่พ่อแม่แยกทางกัน แม่ต้องทำงานหนักขึ้น ฉันเห็นแม่เหนื่อยทุกวัน แต่แม่ไม่เคยบ่น แม่อาจจะไม่ใช่คนที่เพอร์เฟกต์ที่สุด แต่แม่คือคนที่อยู่กับฉันในทุกวันทุกเวลา แม้แต่ตอนที่ฉันไม่รู้ตัว
แม่ทำไมไม่ปลุกหนูล่ะ หนูบอกแล้วว่าจะมาช่วยแม่กรีดยางไง
ลูกยังเด็ก อย่าเสียเวลากับแม่เลย เอาเวลาไปพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียน
แม่หนูโตแล้วนะ ไม่ต้องให้แม่ดูแลเหมือนตอนเด็กๆหรอกค่ะ หนูโตแล้วอยากช่วยแม่แบ่งเบาภาระบ้าง
ลูกการที่แม่ได้ทำงานนั่นคือความสุขของแม่ ตั้งใจเรียนนะ มีชีวิตที่ดี นี่คือสิ่งที่แม่อยากได้ที่สุด
แต่มือแม่เจ็บบ้างไหม หนูเห็นแล้วมันเจ็บใจ ทำไมแม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้
มือแม่อาจจะเจ็บ แต่หัวใจแม่ไม่เคยเหนื่อยเลยนะ รู้ไหมเมื่อแม่ได้เห็นหน้าลูกทุกเช้า ก็เป็นการเติมพลังให้แม่แล้ว
แม่ หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน และประสบความสำเร็จในชีวิต แม่จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้อีก
ไม่ต้องสัญญาอะไรหรอกลูก แค่หนูมีความสุขแม่ก็พอใจแล้ว
ขอบคุณนะคะแม่ เดี๋ยววันนี้หนูจะช่วยแม่กรีดยางเองค่ะ
แม่ยังคงเป็นคนเดิม คนที่ทำทุกอย่างเพื่อฉัน โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน น่าแปลกดีนะคะ แทนที่แม่จะปลุกหนูไปช่วยแม่อีกแรง แต่แม่เลือกที่จะทำมันคนเดียว เก่งจังเลยนะคะแม่
แม่งั้นหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
โอเค โอเค ไม่ต้องรีบไอเด็กคนนี้นี่
โอเคค่ะแม่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ขอพบนางสาวไหมทองหมวกทอง ที่ห้องวิชาการในเวลานี้ด้วยค่ะ ประกาศอีกครั้งนะคะ ขอพบนางสาวไหมทองหมวกทอง ที่ห้องวิชาการในเวลานี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะไหมทองเชิญนั่งค่ะ
ที่วันนี้คุณครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิไหมคุณมีข่าวดีจะบอกลูกได้รับการอนุมัติเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่15แล้วนะคะ
จริงเหรอคะคุณครู
จริงสิลูกนี่ไงดูสิประกาศ
หนูดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่คอยดูแลหนูมาตลอดเป็นอย่างดี
จ้าลูกคุณครูก็ดีใจและก็ภูมิใจในตัวหนูมากๆนะคะ
แม่แม่แม่หนูมีข่าวดีมาบอกค่ะ หนูได้เป็นนักเรียนทุนแล้ว
จริงเหรอลูก
จริงสิคะแม่ ครูเพิ่งบอกหนูวันนี้เลยค่ะ แม่ดีใจไหมคะหนูจะได้เข้าว่างแล้
ดี โอ้ยดีใจจังเลย
ว ค่ะแล้วก็ล่าสุดก็เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของทุนค่ะ ล่าสุดที่ไปมานะคะ
คือคุณแม่จะ ทำทุกอย่างค่ะ คือช่วยเหลือน้องทุกอย่างไม่ว่าจะทำกิจกรรม ไปร้องไปเต้นหรือว่าจะไปทำกิจกรรมเหมือนเรียนพิเศษ หรือว่าทุกอย่างที่น้องอยากจะทำอะค่ะ คุณแม่ก็สนับสนุนทุกเรื่อง
น้องไหมทอง คือต้นกล้าอีกต้นที่มีคุณภาพ พร้อมงอกงามเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติ
หนูดีใจที่เห็นแม่อยู่ในนั้น เพราะทุกอย่างที่หนูมีเริ่มต้นจากแม่นะ
อ้าวดูอะไรอยู่ลูก
แม่หนูดูแม่อยู่ในทีวีไง
แม่พูดอะไรไปบ้างไม่รู้ดูได้จริงเหรอ
ดูได้สิคะแม่ เพราะคำพูดของแม่ทำให้หนูรู้ว่าแม่รักหนูแค่ไหน
ความรู้ความสามารถแล้วก็ทุนที่พระองค์ท่านมอบให้นะคะ มาพัฒนาประเทศชาติให้ดีขึ้นในอนาคตค่ะ
หนูดีใจที่แม่ภูมิใจในตัวหนู ทั้งหมดนี้ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีหนูในวันนี้
แม่ก็ทำตามหน้าที่ของแม่แล้ว เห็นหนูมีความสุขแม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะแม่